ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนดัดสันดานพินิจคุณ ที่โรงเรียนดัดสันดานพินิจคุณ เราช่วยให้นักเรียนทุกคนเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น ที่นี่เป็นโรงเรียนประจำที่นักเรียนทุกคนจะได้สร้างความทรงจำอันอบอุ่นกับเพื่อนๆ
อย่าทำอะไรเราเลยนะ เราขอร้อง
ตั้งอยู่บนเกาะที่สวยงาม คุณจะได้เพลิดเพลินกับวิวทะเลและฝึกว่ายน้ำ หอพักของเราสะอาด อบอุ่น เหมือนได้อยู่บ้าน สุขอนามัยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และที่สำคัญที่นี่เรามีแม่ครู ผู้เมตตาและคอยดูแลเราอย่างใกล้ชิด
ที่ต้องมาอยู่ที่นี่ ก็เพื่อขัดเกลาสันดานให้เป็นผู้เป็นคนขึ้น ไม่ใช่ให้มาทำตัวร่านวิ่งไปหาผู้ชายถึงที่
ลงทะเบียนเพื่อเริ่มการดัดสันดานได้แล้ววันนี้ที่ Prime Video